ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมไข่นกกระทา3สีมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวผึ้งมีเทคนิคในการทำให้ขนมกรอบฟูกลวง ไม่แข็งกระด้าง ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ผึ้งจะเลือกใช้มัน3ชนิดนะคะ วันนี้นะคะ นั่นก็คือมันเทศมันแครอทแล้วก็มันม่วงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะปอกเปลือกล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะนำไปนึ่งให้สุกพอสุกแล้วนะคะนำมากดค่ะ กดให้ละเอียด กดในขณะร้อนนะคะ จะกดได้ง่ายมากๆ จะได้ออกมาเป็นมันม่วง มันแครอทแล้วก็มันเทศ เรามาดูวิธีการทำแป้งเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็เติมเกลือ จากนั้นก็เติมแป้งมันลงไปนะคะ เราจะทำการนวดระหว่างแป้งกับตัวมันให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จะได้มาเป็นเนื้อแบบนี้ แล้วค่อยใส่ตัวกะทิลงไปนวดต่อค่ะ เราจะนวดแป้งนะคะ จนเนื้อเนียน ไม่ติดมือไม่ติดภาชนะถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนตัวมันแครอทอัตราส่วนทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็ทำการนวดให้เข้ากันพอเข้ากันแล้วค่อยเติมกะทิแล้วก็นวดออกมาจนได้เนื้อแป้งแบบนี้ ส่วนมันเทศเราเติมน้ำตาลทราย เติมเกลือนะคะ แล้วก็เติมแป้งมันแต่ที่ต่างกันนะคะ เราจะเติมน้ำใบเตยเข้มข้นลงไป แล้วก็เติมกะทิ เพื่อต้องการให้ได้ออกมาเป็นแป้งสีเขียวใบเตยแบบนี้นะคะ แป้งสามสีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะขึ้นรูปค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาตามขนาดที่เราต้องการนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการคลึงเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ แป้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเปิดไฟกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนเอาขนมลงไปทอดได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งกลับขนมนะคะ จับเวลา1นาทีก่อน พอครบเวลา1นาทีแล้วนะคะ ถึงค่อยกลับขนมเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมมันติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทอดต่อไป พอเราทอดไปสักพักนะคะ ตัวผิวขนมเริ่มเงาเริ่มใสแบบนี้นะคะ เราจะทำการคลึงแล้วก็กดการคลึงและการกดในระหว่างที่เราทอดนะคะ จะช่วยทำให้แป้งมันเกิดการขยายตัว เกิดการพอง เกิดการฟู และการกลวง ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องกด แล้วก็คลึงตลอดเวลาในการทอดจนขนมสุกเลยนะ ตอนนี้นะคะ ตัวขนมของเรานะคะ เริ่มพองขึ้นมาเป็น2เท่าตัว ผิวขนมเริ่มกรอบแล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายที่เราจะตักขนมนะคะ เราจะต้องเปิดไฟแรง เป็นการไล่น้ำมัน ขนมจะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะตักขนมขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ เพราะตอนนี้ขนมของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ขนมไข่เต่านกกระทานะคะ ขนมไข่นกกระทาหรือว่าขนมไข่เต่าของเราเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น3สีเลยนะคะ มีสีม่วง มีสีส้ม แล้วก็สีใบเตยนะคะ ขนมไข่นกกระทานะคะ ที่ให้อร่อยนะคะ ผิวของตัวขนมจะต้องไม่อมน้ำมัน มีความกรอบนะคะ แล้วก็มีความฟูขึ้นมาเป็น2เท่ากลัว มีความกลวงด้านในนะคะ มันจะอร่อยมากๆ นี่นะคะ เวลาเราทำขายเราก็ตักใส่ถุงกระดาษนะคะ หรือว่าใส่ถ้วยกระดาษ สูตรนี้นะคะ หวานกำลังดีไม่ได้หวานมากนะคะ ขนมไข่นกกระทานะคะ ต้องอาศัยหลักการทอดนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆหัดไปทำการทอดนะคะ แล้วจะรู้ว่าเทคนิคสำคัญของการทำขนมคือการทอดนะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ เผื่อไปทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ